คุณผู้ชม ถ้างานมันสวยงามอ่ะมันเรียกศิลปะแต่เมื่อไหร่ก็ตามฮะที่งานนั้นอ่ะมันไม่สวยงามมันสร้างความเดือดร้อนกับผู้อื่นอย่างเนี้ยอาจจะเรียกว่ามือบอนได้เหมือนกับกรณีนี้ฮะร้านกาแฟสดที่ตลาดชิงช้าที่ย่านมีนบุรีนี่ดูภาพฮะจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมฮะปรากฏครับคุณผู้ชมฮะมีกลุ่มวัยรุ่น ผู้ชาย2หญิง1มาที่ร้านบ้านโฟมกาแฟสดและปูริเฮพิซซ่าฮะอยู่ที่ตลาดชิงช้าเขตมีนบุรีกรุงเทพ มาทำไมรู้ไหมคุณผู้ชมร้านมันปิดมันเป็นวันสิ้นปีเนี่ยดูจากกล้องวงจรปิด31ธันวาคมฮะแต่วัยรุ่น2หญิง1ราย2รวมแล้ว3คนเนี่ยถือกระป๋องสีแล้วมาทำอะไรก่อเหตุพ่นสีที่ผนังภายในร้านแล้วที่ร้านเนี่ยเขาไม่ได้จ้าง แล้วคุณมาพ่นสีแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายคลิปนี้ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าของร้านเขาก็เลยมาโพสต์ผ่านโซเชียลแล้วก็แจ้งแบบนี้เลยฮะเนี่ยส่งถึงชาวหนองจอกบ้านนอกกรุงเทพบอกเลย ลูกหลานใครช่วยบอกให้มาลบและทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมภายในวันที่3มกราคมก่อนเวลา 18 นาฬิกาหรือ6โมงเย็นก็คือก่อน6โมงเย็นวันนี้เนี่ยแหละครับถ้าหากไม่เข้ามาติดต่อขอโทษหรือแก้ไขตามวันเวลาที่กำหนดจะดำเนินคดีตามกฎหมายและเห็นไหมฮะมาพ่นเป็นข้อความต่างๆแบบนี้คืออาจจะเข้าใจว่าเป็นร้านร้างหรือเปล่าหรือยังไงเพราะเห็นว่าปิดในช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเจ้าของร้านทีมข่าว MONO29 เราโทรศัพท์ไปพูดคุยทางโทรศัพท์แล้วนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยร้านมันปิดช่วงปีใหม่เพิ่งจะกลับมาจากต่างจังหวัดเมื่อวานนี้ปรากฏร้านข้างๆส่งภาพมาให้ดูนี่ตกใจเลยลองไปฟังเสียงเจ้าของร้านครับ
ไม่รู้จักไม่อะไรกันเลยนะผมดูแล้วเพื่อความสนุกความ สะใจอะไรของเขานั่นแหละฮะ ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่าไม่ใช่ที่แรกของเขาแน่ฮะ แต่ผมนี่มาโดนแจ็คพอตคือด้านผมนี่อยู่ด้านในมันมีสองโซนโซนหน้ากับโซนหลังของผมนี่โซนหลังแท้ๆยังโดนเลยผม
ทีนี้เจ้าของร้านบอกว่าเอ๊ะผมเองก็ไม่มีปัญหากับใครนะเพราะว่าร้านเพิ่งเปิดมาได้ 4-5 เดือนเท่านั้นเองนะครับล่าสุดคุณผู้ชมฮะหลังจากเพจนี้มีการเผยแพร่แชร์ออกไปแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวครอบครัวของกลุ่มวัยรุ่นติดต่อเจ้าของร้านมาแล้วบอกว่าไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายเป็นคดีความฮะแต่เบื้องต้นเจ้าของร้านบอกว่าไปแจ้งความละในพื้นที่นะฮะของมีนบุรีแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีการแก้ไขอย่างไรคือจริงๆถามว่ามันชดใช้ชดเชยค่าเสียหายหรือว่าทาสีได้ฮะแต่ก็ต้องดูว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะเอาผิดถึงขนาดไหนนะครับผม